อัจฉริยะลั่นเสียน้ำตาเพราะ ‘แม่แตงโมถามเป็นแม่จริงหรือไม่
ขณะเดียวกันครับ เรื่องของคุณอัจฉริยะวันนี้ ได้แสดงความคิดเห็นนะครับน่าสนใจ โดยเฉพาะประเด็นที่คุณอัจฉริยะไร้สดพูดถึงคุณ ‘แม่แตงโมครับ บอกว่าคดีนี้ผมนี่เสียเงินไปไม่น้อยเลยแต่ไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่าเสียความรู้สึกกับคุณแม่มากกว่า
อ้าวเหรอ
แม่ไม่ได้อยู่กับร่องกับรอยเลย
อุ้ย
จะทำคดีนี้ต่อหรือไม่อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับแม่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปก็คือการไต่สวน จากกรณีที่แม่ไปยื่นเพิกถอนทนายความซึ่งเราได้ส่งหนังสือคัดค้านไปขอทำคดีนี้ต่อขอให้ไต่สวนโจทย์ก็คือว่าแม่ครับพูดง่ายๆว่าแม่งานเข้าครับ
อืม
คุณอัจฉริยะบอกนะครับว่าไม่รู้แล้วครับว่าผมนี่เสียน้ำตาไป2 ครั้งแล้ววันที่เสียความรู้สึกก็คือว่าวันที่คุณแม่ทำอะไรหลายอย่างนะครับกับผมนี่นะขอให้เจอเลยนะครับ ขอให้ฟังครับคุณอัจฉริยะบอกด้วยนะครับว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอคุณแม่แบบนี้เลยคุณแม่ไม่รักลูกเลย บอกว่าสู้เพื่อลูกแต่จริงหรือเปล่ามันมีปัจจัยอะไรจริงหรือเปล่าผมมีหลักฐานนะนี่นะบอกว่ามีการโทรศัพท์พูดคุยกับใครบ้าง เป็นเรื่องของมีปัจจัยมานั้นไปเรียกเงินใครบ้าง
อ้าว
มีหลักฐานหมดไปงั้นนะ
อุ้ย
ที่ทำไม่ใช่ว่าผมหิวแสงนะแต่ผมต่อสู้เพื่อแตงโมจริงๆพี่น้องประชาชนจะรู้ในวันข้างหน้าว่าอย่างนั้นโอ้ครับ
อุ้ยแตกเป็นเสี่ยงๆนี่แยกกันไปหมดเลยนะคะ
แรงมากครับวันนี้เนี่ยนะ ใช่ครับเหลือแต่คุณแม่คนเดียววันนี้
อุ้ยคุณแม่จะร้องเพลงอะไรเนี่ย
ครับ ไม่รู้สิ
น่าเห็นใจเหมือนกันค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง